หญิงลีถึงกับสะอึกเลยล่ะค่ะ หญิงลีทนไม่ไหวแฉยับนิสัยลุงพลป้าแตนหลังเดินสายขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน จากกรณีการเสียชีวิตแบบปริศนาของเด็กหญิงอย่างน้องชมพู่อายุสามขวบ เหตุเกิดที่บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทั่งไปพบศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ ห้า กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐาน เพื่อตรวจหา ดี เอ็น เอ แฝงแต่ผ่านไปเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ค่ะ หลังจากนั้นทางด้านของลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัย ก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่นั้นจะมาคิดแบบนี้กับตนจึงประกาศตัดญาติ เรื่องราวก็เริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อต่างฝ่ายต่างแชร์กันไปแชร์กันมา และเรื่องราวดังกล่าวนั้นมีชาวโซเชียลจำนวนมาก เกรงว่าลุงพลจะโดนหมายจับแต่เชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำแน่นอนต่อมาหลังจากที่นักร้องหญิงลูกทุ่งยอดนิยมอย่างจินตลาพูนลาภได้ทาบทามลุงพลให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตเต่างอยด้วยกัน และเพลงที่จะนำไปร้องด้วยกันก็คงจะหนีไปไม่พ้นเพลงเต่างอยนั่นเองค่ะ ที่โด่งดังอยู่ตลอดกาล หลังจากลุงพลได้เข้าห้องบันทึกเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ หลังจากลง YouTube ไปวันแรก ยอดวิวก็ขึ้นเป็นล้านเลยทีเดียวละค่ะ สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับลุงพลและจินตลาเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เองทางด้านของหญิงลีศรีจุมพลที่ไม่ว่าจะไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็พาลุงพลป้าแตนไปด้วยกันสามงานติดๆละค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางคนต่อต้านอยู่บ้างแต่เธอไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย เพราะว่าทั้งมีคนชอบและไม่ชอบ ล่าสุดหญิงลีก็ได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสของลุงพล หลังจากที่พาไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วย เธอก็กล่าวว่าลุงพลเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยนนะ ตั้งแต่แรกที่เห็นในทีวีแล้วเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้ แต่ว่าหญิงลีร้องเสร็จลุงพลจึงจะขึ้นร้องต่อ ซึ่งหญิงลีกล่าวว่าแฟนคลับของลุงพลคือเยอะกว่าหญิงลีอีก ซึ่งการโปรโมทก็น้อยมาก เวลาสั้นๆ และกระแสแอนตี้แกก็เยอะ หญิงลีตอบว่าเป็นเรื่องปกติที่มีทั้งคนรักและก็มีคนไม่ชอบ หญิงลียังบอกอีกว่าไม่ต้องกังวลมาก จะได้ไม่รู้สึกแย่ โฟกัสถึงคนที่รักเรา หลังจากที่หญิงลีรู้จักกับลุงพลโดยบังเอิญ จนรู้จักนิสัยใจคอลุงแก โดยบอกว่าแกไม่ได้มีความละโมบโลภมากมายอะไรเลย แกอยากรับงานน้อยๆด้วยซ้ำ แกอยากอยู่กับลูก รับเดือนละงานก็พอ ถ้าใครได้ฟังเรื่องในใจของแกจะเข้าใจ เพราะว่ามีคำหนึ่งที่หญิงลีได้เล่าให้ฟังที่ทำให้หญิงลีสะอึก หญิงลีถามว่าลุงพลกับป้าแตนมีเงินทองมากๆ ยังอยากจะอยู่จุดนั้นไหม อยากย้ายบ้านหรือย้ายอะไรหรือเปล่า ป้าแตนกล่าวว่าไม่อยากไปไหนอยากอยู่กับพ่อ จนกว่าพ่อจะไม่อยู่แล้ว ถ้าจำเป็นจะย้ายแล้วค่อยย้าย ถ้าใครได้สัมผัสจะเข้าใจ ซึ่งป้าแตนแกก็บอกว่าเอาเดือนละงานก็พอแล้ว ทุกคนก็งง มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ มีงานติดต่อเข้ามาเยอะเลย ทุกคนก็เลยหัวเราะในความเอ็นดูค่ะ